บ่ได้ไปวัดบ่มื้อเล่น
อืม
กับลูกพระเจ้า
ไผมาหามื้อเช้านี่
นี่อาไปนี้
ไผมาหาอีหล่ะ
โม
เอโมเอโมมาหยัง
มา
เอาเลย
เลยก็บ่ได้งามเนาะ
อืม
มันเป็นกระเป๋าพายพายอ่ะ
ยังบ่ยังเรายังบ่แล้วเรื่องกระเป๋าเนาะ
เอาให้มันแหละบ่ทั่วถือก็ไหวไปหยังจะเราคิด
เออ
เรามาถามจักเทื่อแล้ว
กัน เทื่อเดียวนี่แล้วให้
เขาก็สิมาเอา
อืม
บัดนี้เรามาถามว่าแนวใด
กระเป๋าเร็วค่าแล้วว่ะ เขาเรียกว่าไปเจ้าก็จูดไฟถิ่มเลยเนาะกระเป๋าเสียบานะ
อืม
มีแต่กระเป๋าหนึ่งนะให้อันแซ่แม่อันให้โอ้สัก
คือน้อยอุตส่าห์ซักงามเติบ
เอามาได้แม่ขาสัก <laughs> บ่มีว่าสัก
โอ้
เปื่อน
อืมแล้วบัดนี้เรามาถามว่ากระเป๋าอันลายแบบนี้แบบนั้นบ่
อืม
แม่น
แล้วบัดนี้สิโมไปค้นเบิ่งเด้อว่าแนวใด
เอาเมียนพอแล้วอยู่หลอกพอแล้วโอ้ไปเอาปุ๊บแม่นบ่ตัวนี้เอออันนี้แหละ
อืม
กระเป๋านี่บ่ที่ว่าเกิดเรื่องกันราววันนี้นะแม่นบ่
แม่นนะวะก็บ่ฮู้เนาะ
มื้อนี้ก็มีอันน่ะของขวัญปีใหม่เด้อ
ของขวัญปีใหม่แม่ไปได้ย่าบ่ได้เลย
โดย
ฮะ
สองคนได้
สองคน
เอาสองคนนี่แหละย่าก็อยากได้บ่ซะ
บ่อันนั้นเขาน้อยได้ซะ อยากได้อย่างแล้วเนาะ
ตาย
เออ
สิน้อยสิได้ก็เป็นน้ำมกน้ำใจทางเพิ่นเลยล่ะเด้อ
โดย
เป็นของขวัญเพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งตกกระเป๋าก่อนเด้อที่อยู่ทางใดบัด
เอาผู้จะได้เงินสองคนมานั่งนี่
อืม
ย่าบ่ได้บ่ดังเอานั่งนั่งนี่
ไปนะแล้ว
ไปหาเด็ก
เนาะ
อุ้ยบักกระโดดดำเอ้ย
เป็นเงินจำนวน สบายดีและสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ย FC ป้าดงเบิดสุขุสุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอกสนวนคือเก้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ แบะเบียนมาหาทางน้องส้มโอและก็น้องเลาะเนาะ มื้อนี้ก็มี ข่าวดีสำหรับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ข่าวดีปีใหม่เนาะก็เป็นทางผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย ก็มีอีกข่าวหนึงเนาะพี่น้องเอ้ยที่ว่าทางสนวนก็สิมา ไถ่ถามทางย่าน้องส้มโอเนาะ ก็คือ เอาละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ฮู้นำกันเนาะในคลิปนี้พี่น้องก็ไปลุ้นไปฟังนำกันเนาะ โดยจังใดก็ฝากให้พี่น้อง FC ป้าดุงคือเก่าคือเดิมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้ทางสนวนนี่เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยพอมีกำลังใจสู้ต่อเนาะโดยหาจังใดบ่ลายยกันห่างเข้าไปหาทาง น้องส้มโอและก็แม่ย่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ โดย หนาว ป้าลมเทลมบาพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้ก็มาฮอด ประมาณ11โมงเกือบ12โมงยังเนาะพี่น้องเนาะ เตอไปใส่เบิดเลย สบายดี เนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยมานี่กะ โอ้เป็นหยังนี่คือเอามาให้หยังนี่
มันหักก็เลยเอามาไว้เตียง
โอ้พร้อมหน้าพร้อมตากันได้มานี่เนาะ โอ้อยู่นำกันออดรอดมานี่บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซุมเจ้า หยุดบ่ หยุดปีใหม่
สบายดีเพิ่นละบ่
สบายดี
สบายดี บ่ได้เออสบายดีหรือบ่
โดย
อืม
เออในนั้นบ่
สบายดีแล้วยังให้เราสบายดีอยู่เนาะ
บ่ ที่เราว่าเฮ็ดกันคือเก่า
<laughs> บ่ เป็นอะไร
เป็นหวัด
มันหักก็เลยอันนั่นติ
มันหักมันลุกออก
มันหักกะไปจอดไม่ซั่นนั่นกะมันบางมานี่คือว่าเนี่ย จอดก็บ่อยู่คือว่าเนี่ย แต่ขายเท่านั้นแหละเป็นเล็กเศษเลยเด้
โดย
โอ้มาถามเนาะ
เออ มาเบิดสามแล้วมานี่
มาถาม
สบายดีป้าลุงเด้อ
สบายดี
โดยไอ้ไม่อยากคู่มานั่งพี่ไปใช่
นั่งนี่ก็ได้มาไปอีก
จ้ะ
เออยับมาน้องโอ
พอนะ
เออพี่จะขึ้นไปนั่งเทิงรถจ้ะนะมันบังกัน
สมโอ
ยาเป็นเจ้าหญิงสำนักทาง
เอาก็นั่งหั่นแหละ คือว่ามานั่งทางนี้บ่
เนาะ พร้อมเพรียงกันแท้นางพี่เบิดบ่
ผมเพียงเฮียงหน้า
เป็นวัดนอนแปรหัวแปรหัวแปะวัน
ป้าหัวเปะหัวแปะใช้หัวคือยังคือเก่าอยู่
นอนลุกบ่ติ้งจะเสือร้านพอได้แล่นมา
เนาะ สโบ ยเว้าไปทุกที่แม่ยาน
แล่นไปแล่นมาหลานก็ได้ชวนยาเป็นหยังคือนอนผิดปกติก็ถาม
หัวลมออกค่ะก็บ่สบายเนาะไผกันนะ
เป็นไข้ คือคันผู้ใหญ่ยังเป็นเนาะ
ทุกคนได้หาบมา
หึ
ทุกคนได้หาบมา
หามมาป้าเตอ
หาไผ
หามาไปมาค่ายาบัด
ผู้ละกบุงกะตาบ่
ว้าโธ่
หามวัดหามไอมา
นั่นแหละ
โอ้ย
หามายังอีกล่ะคือบ่เตะถิ่มรถ
นั่นแหละ
<laughs> เช้าแล้วบ่ซุมเจ้า
เศร้าแล้ว
มันนัก
อืม
น้อยไปแล้วบาด
บ่
อืม
ไอมันโลเจ็บปวดเท้า เท้าก็ต้นก็โต
อืม
พอดีมาคิดได้โอ้ยามาจากผมว่าหันกินของ2 เม็ดจังห่าง
อืม
ประสันโอ้ย ใจจะขาดคนเลย
โอ้มันแน่นบ่
มันเนี่ยมันเจ็บแล้วมันปวดแล้วห้องไอมันขย้อ
โอ ไข้หวัดใหญ่
แต่ลูกข้อยก็บ่ได้นอนเบิดคืนเป็นไอคืนนี้เป็นหวัดเป็นไอหัวลมออก
ไข้หวัดเด้ไข้หวัดใหญ่
ระยะยานหน่อยหนึ่งบ่ได้หนาวคือไข่ลงบาด
อืม
อันนี้เฮ็ดนะเหรอ
อืม
นี่ก็ดึก
เอาถือว่าปีใหม่ผัดเป็นไข้เป็นหนาวเนาะ
อืม สมบ่ได้ไปทางใดบ่ซะละ
<laughs>
อืม
ไปเดี๋ยวนี้แหละพระเจ้าเอิญไป
ไปดินปีใหม่นำเขา อืม
มีคนได้ไปวันก็มือเหล็กหน่อย
อืม
กับลูกพระเจ้า
ไผมาหามื้อเช้านี่
นี่ถามอย่างนี้
ไผมาหาอีล่ะ
โม
เอโมเอโมมาหยัง
มาเอากระเป๋า
เจ้าให้เราแล้วบ่
ให้แล้วจะเอาไว้ให้หยังเนาะ
โอ
กระเป๋างามอี้หลีเว้ากระเป๋านี่
เลยก็บ่ได้งามเนาะ
อือ
มันเป็นกระเป๋าพายพายอะ
ยังบ่ยังเรายังบ่แล้วเรื่องกระเป๋าเนาะ
เอาให้มันแล้วมาทั่วถือเอาไว้ให้หยังจะเราคิด
เออ
เรามาถามจักเทื่อแล้ว
กัน เทื่อเดียวนี่แล้วให้
เขาก็สิมาเอา
อืม
บัดนี้เรามาถามว่าแนวใด
กระเป๋าเร็วค่าแล้ว เรียกว่าไปเจ้าก็จูดไฟถิ่มเนาะกระเป๋าเสียว่านะ
อืม
มีแต่กระเป๋าดึงนะให้อันแซ่ไม่อันให้โอสัก
คือน้อยอุตส่าห์ซักงามเติบ
เอามาได้แม่ขาสัก <laughs> บ่มีว่าสัก
โอ
อื้ ม
ไผมาเสไว้แม่จะบ่เสไว้
ตัวเองนี่แหละเป็นผู้แซ่แซ่แล้วโอ้มึงสักให้กูแน่ว่ะ
โอ้
อืม
กระจันก็จะไปขายว่ะบ่ขายก็จะเอาเมื่อหะบ้านนอกบ้านนาแลกเขากินว่ะ
อืม
อันนั้นพายบ่กล้าพายแล้วว่ะคิดในใจ
มันเปื้อนแม่นบ่
เปื้อนแล้วสักเอา
โอ้ก็บ่ได้งามปานใด
ก็บ่ได้งามปานใดแล้วมันเปื้อน
เออแล้วมานี่นะมาถามว่ากระเป๋าอันลายแบบนี้แบบนั้นบ่
อืม
แม่น
แล้วมานี่สมโอไปค้นเบิ่งเด้อว่าแนวใด
เอาเมียนพู้นแหละอยู่รอบพู้นแหละโอ้ไปเอาบ่แม่นบ่ตัวนี้เอออันนี้แหละ
อ
กืระเป๋านี่บ่ที่ว่าเกิดเรื่องกันราววันนี้นะ
ม
แม่นแล้ววะก็บ่ฮู้นำเนาะ
แม่นบ่
จะห่วงเมียนนี่
สิแม่นอันนี้นะ
ใบนี้แล้วใบเดียวนี่แหละแต่เราบ่เห็นมื้อน่ะเนาะ
เนี่ย
อืม
อันสามก เรา
ข้อยก็ บ่ฮู้ว่าอันนี้อยู่นี่ข้อยก็สิขอเบิ่งถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งซะเนาะ
เออ
อืม
ว่ามันงามส่ำใดหั้นนะ
ซักแล้วมันก็งามอย่างนี้เนาะ
บัดนี้บัดเฮาเลยเว้าว่ากระเป๋านั่นว่าแม่น้องสุโมไปคือบ่เห็นว่าแต่เฮาเว้าแบบนี้สามโมเราบ่เข้าใจผิดว่าทางเฮานั่นพร้อมทางอันแม่น้องสุโม
มันก็ว่าในนั้นแหละ
อ่ามันบ่แม่นพร้อมเฮาบ่เห็นแม่นบ่จักกระเป๋าแบบใด
อืม
แม่น
เออเราเอาไปมื้อนั้นก็ขาดเนาะ
อืม
สามก อืม โอ้คนละแบบเลยว่ะเออเข้าใจคนละแบบเลย
ว่าแม่นยังมาถามเอาก็ให้เฮาก็บ่ได้อึดกระเป๋าพายเด้
บ่คันคือว่าเราเว้านำคลิป ข้อยก็สิอันนี้ดอกเลาผัดบ่ได้เว้าแนวใดหั้นนะแล้วมีแต่โซเลเรื่องกระเป๋า
เออ
คันว่าเออกระเป๋าเราขอคืนได้บ่ตัวนั้นตัวนี้เราก็บ่ได้เว้าหั้นนะมีแต่ว่า
บ่อันนี้สงสัยแม่น้องสมโอแล้วพับใบน้ำเสือน้ำแพอันเขกมาเมื่อนั้นบ่จักบ่ล่ะ
ตัวนี้เอาไป
เอามาก่อนให้อีกเอามา
เอามาก่อน
มาก่อนหันอีก
ตอนบุญ
อืม
อืมหานแฮงบ่ฮู้แล้วซะ
ธาตุบ่ธาตุ
ข้อยน่ะได้ยินเลาเว้าสู่ฟังอยู่เลาเว้าว่าอั่นกระเป๋านั้นเลาน่ะเก็บมาได้เก็บมาได้แล้วบัดนี้แหละเลาน่ะยังบ่ทันได้ซักยังบ่ทันได้นั่นน่ะนะสำนวนมันยังเปื้อนอยู่
เปื้อน
แล้วบัดนี้แหละแม่น้องส้มโอแหละ เอาไปแล้วกระเป๋าน่ะบัดนี้เลาถามหากระเป๋าน่ะเลาบ่เห็นเด้กระเป๋า
บ่เห็นเราเก็บมาให้ย่าบ่
บัดนี้แหละเลาล่ะเว้าว่า
ก็ยังบ่ฮู้
อันว่าเอื้อยขอเด้อโมว่าซี้นะบัดผู้นั้นน่ะบ่ปากกระเป๋าใบนั้นน่ะ
เออ เออ
แล้วบัด
มันก็ว่ามันหิวไปหิวมาอยู่ไปไปไปมาเบาไปนะ
บ่ เจ้าก็ว่าหาความมาเราผิดมันก็บ่แม่นเราก็ขออยู่ถ้าละเจ้าบ่ยอมให้ก็ว่าโอ้ยเฮาบ่ให้แล้วเฮาของเฮา
เออ เออ
ก็เราก็สิกล้าเอาไปบ่แหละ
บัดนี้ผัด ผู้นั้นผัดเป็นคนที่ว่าแบบว่าบ่มักเว้าต่อหน้าหั้นนะ
รับหลังมักเว้ารับหลังเพิ่นนะฮะ
บัดผู้นี้ผัด เออแบบว่าทางเลาเว้าก็สิ ทำนองว่าแบบ เราอยากได้หยังเราก็ต้องเอาให้ได้จังซี้นะแบบว่าบ่แม่นของลาวก็เราก็เอาจังซี้นะความหมายว่าบัดที่ของลาวผัดบัดทางผู้นั้นหามาผัดเราบ่เคยแตะเคยต้องเราบ่กล้าจับกล้าบายหั้นนะ
อืม
มีแต่คันเป็นของลาวก็ของลาวจังซี้นะ อันนี้ก็เลยเข้าใจผิดอย่างว่าทางเฮาน่ะพ้อมมันบ่แม่นพ้อมมัน
มาถามชีวิตเองก็
มันบ่ฮู้เด้เนาะ
ฮอดบ่จัก
มัน
ใจ
ซ้ำ
บ่จักว่ากระเป๋าใบใด
ตัวเองก็ว่า
เออ
บ่อยากฮู้บ่จักหั้นแหละโอ๊ย
อืม
จักสิตัวไปหยังวะมันมีแต่กระเป๋าแบบหนึ่งหั้นแหล้วว่าเอามา
อืม
เอาไปเอาดูโอ้ว่ะให้โอ้ไปเอาอันนี้บ่อันนี้แหละของเฮาพุ่นน่ะก็ใส่ตู้ใส่เพลงใส่หยัง
อืม
เปิดเพลงแล้วก็พังเต้นไปนำทางเลยไป
โอ
อืม้
มาเอามื้อเช้านี้
แม่น
อ
อืม
ห่วงแม่นอิหยังจะน้อยจะเกิดผิดกันมึงผิดกูกูผิดมึง
ืม
เออเอาให้แล้วโลดกระเป๋าน่ะ
น่ะบ่มัก นั่นแหละ
เอาให้เราไป
ให้เราเข้าใจผิดเรื่องนี้แหละ
กระเป๋านี่
อืม
ว่าเรื่องนี้ก็ได้
แต่ว่ากระเป๋าตัวเองน่ะก็มีลายอยู่ซุมพ่อเตียงเอามาก็มี
อืม แต่ว่าเราก็
ครับบ่ได้พายนะ
บ่ได้พร้อมนะดอกว่าให้เราไปซะจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
มีแต่งามๆแม่น
ก็บ่ได้ว่า
บ่หวงบ่ขี้ถี่บ่ห้าม
คิดว่าเฮาบ่เข้าใจผิดว่าอันแม่น้องสมโอน่ะเอาไปมื้อเราไปเฮ็ดเวียกหั้นก็คือบ่เห็นกระเป๋าลายแบบไรหั้นนะ
อืม
คือมีแต่สีดำเราหยัดไปก็คือมันขาดแล้วว่ะ
จะเฮิ งแล้วกระเป๋านั่นน่ะบ่ได้ซักื
อ มบ่ฮู้นำซะเรื่องแบบนี้เนาะ
แล้วนี่เขาน้อยว่าสิซัก
อืม
ซักว่าเอาไปเทื่อไปบ้านนอกนี่สิไปแลกเขา
อืม
ไปแลกเขาก็ขายบ่ได้ซื้อกินคิดในใจนะ
ว้างามปานนั้นเนาะกระเป๋านี่ก็เลย
ซักแล้วมันก็งามอยู่พอใช้อยู่
อืม
อืม
มันของมีกาของหมอนี่คันเฮาสิพายเฮาบ่กล้าพายแล้วล่ะกา
พายข้างบ่
พายขางพายถงหิวผาขางแบบกระตาหั่นแหละ
โอ้
เป่าเปนะ
เออกระเป๋าเป้พายข้าง
อืม
เอานั่นเอานี่ใส่หีบฉีบจวดแล้วก็แล้ว
อืมแบบชิปมันยังดีมันยังอันนี้นะเนาะมันก็พอพายเนาะก็อันนี้ก็
แม่น แม่น แต่ว่าของตัวเองก็มีอยู่ของผู้ใหญ่เอามาให้ก็หลายของบ่ได้พาย
อืม
อืม
มันมาหอยในผาแม่นมันละของผู้ใหญ่เอามา
เนาะ ก็คิดว่าเออถ้ายังเจ้ายังบ่ให้แลกสิเอาไปให้เลาเออให้เลามันจบซะเรื่องกระเป๋าน่ะเออ
หายแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย
อืม
บ่ให้
ดีแล้วเจ้าให้มันแล้ว
มันของตัวนี้หั่นบ่อยากเอามีปัญหานะ
อา อา
มันของแบบนี้นะแนวของเฮาหาได้ว่าซั่นซะเพิ่นก็เคยให้เฮาอยู่นะ
อืม โดย โดย
อาๆ
แต่เฮาก็บ่หวงอีกนะ
โดย
มันบ่แม่นแนวเราสิเก็บไว้เนาะ
อืม
แม่น
อยากได้ก็ให้เลาไปคือว่าหั้นแหละ
แม่น
ก็ว่าแล้วเรา
เพิ่น
อืม
ก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าแม่เราเอามาให้ทางน้องส้มโอนั่นก็ได้
อืม
ก็บ่ฮู้ว่าทางเพิ่นว่าสิอยากได้กระเป๋าคืน
ยา เฮาสิพายไปหันไปนี่ก็มีอยู่ธงพายหั่น
อืม
บ่หวงบ่ห้ามเอาให้ สั่งโอโอไปเอามาเบิ่งโอโอก็เล่นติ้วติ้วติ้ว
อืม อืม
อืม
<coughs> บุญอยู่ว่ะบุญอยู่ยังมาทันตัวเองว่าก็ทันอันหนึงมาเนาะก็มันขี้หลายแห้งหลายยันของเขากองไผ่
เออ
เนาะหมอว่าได้
อืม
เทื่อนี้คันแม่นนั่นก็จะออกบ้านนอกพุ่นแล้วว่ะ
อืม
ของหมอนี่ก็ห่าวอยู่เด้จะไป
เออ
ออกบ้านนอกไปขายบ่หรือแลกเขาแล้วก็แล้วจบมา
โอ้
เฮาไปทางใด
ห่าวอยากออกบ้านนอกเพิ่นห่าวอยู่ไปพุ่นแล้วทีมงานเก่าเพิ่นพุ่นแล้ว
ปาโตผู้บ้านดงพุงผู้
เพิ่นอยากไป แม่นหมู่เพิ่นหลายเด้
อือฮึไปยังพุ่นน่ะ
น้องใส่หมอกใส่ไม้ เด้ม่วนเด้น้องใส่ไม้เด้
บ่
ใส่ไม้
ลืมแล้วบ่อันหม้องอยู่ทางสะหวันนะเขตน่ะ อยู่จักเดือนบ่อนสวรรณเขตนี่
ไป ออกแต่เดือน11จนเดือน3ต่อเดือน3ต่อเดือน4มา
บ่นะจะอยู่สวรรค์นี่นะโดนนานส่ำใดวะ
สวรรค์นะ จนเฒ่า
เอื้อยข่อยฮู้ได้ฮู้จักเจ้า
ไผล่ะ
เอาละว่าป้านาเราเอิ้นไม่เฒ่านา เฒ่านาใช้เอาหน้าที่เจ้าไปทำคลิปมาเด้ว่าเอื้อยว่า
แล้วก็ท่วงอยู่เจ้าสิแม่นไผ
ผัวเจ้านั้นเราก็ฮู้ว่าเกิดอุบัติเหตุ
แม่น
มาเสียอยู่บ่อนต่อหน้าเฮือนเราแม่นบ่
ต้นหน้าเฮือนเรา ต้นหน้าเฮือนมีแต่สนกนั่นแหละ สนกเมียองวิน
บ่แม่นสนุกแล้วเอื้อยเฮาแท้ๆ เราฮู้จักกับเจ้าน่ะ
ต้นหน้าเฮือนเราแม่นไผหนอมีแต่เมียในวันไส
อืม
บ่แม่นบ่พื้นผัวเจ้าเสีย
แม่นอยู่
แม่นละวะเออ
ต้นหน้าหั่นแหละ
ละว่า
มันอยู่เขตหลังเคหา
เจ้าน่ะมาอยู่สวรรค์นี้
แม่น
หลังตลาดอันสวรรค์
แม่น
อืม
ตลาดนาสิงคโปร์เด้อันนี้ตลาดมี
อืม
อืม
โรงเรียนต่อไปหั่น บัดนี้ผัวตายแล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ช่วยเขาเจ้านำเขาเจ้าพอได้เขาเบิ่งว่าซั่นซะ
อืม
ผ่านมาก็ได้อยู่ในหันก็ จะเป็นเพิ่นอยู่ได้อยู่ได้
ผัวน่ะเป็นหยังก็พนักงานบ่
เป็นกองร้อนป้องกัน เป็นสร้างไม้
อืมแล้วก็ว่าพนักงานล่ะว่ะ
อืม
ก็ทำพลังงานแหละ
พนักงานเอื้อยว่าพนักงานอ้าวผัวเราเป็นพนักงานบ่ซะบ่
มาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้หมดไปหยังไปได้หมดเนาะเราบ่สนอีกว่าเอาของไผนะบ่สนอีก
อืม
อืม
ว่ากอบโกยของตัวเองเขาซั่นก็มีแล้ว ย้อนบ่กอบโกย
พอดีอันมาฮอดอันหน้าบ้านพอดีรถตำเลยว่ะ
แม่น
อืมเขาหาสิฮู้แล้วว่าเขาจึงเล่าให้ฟัง <laughs>
ต้นหน้าเฮือนไผน้อ ไผน้อ
จักแล้ว <laughs>
คือคนตุ้ยๆแม่นบ่
อ่ะก็ตุ้ยหั้นแหล้วทั้งตุ้ยทั้งใหญ่แหล้ว
เราเห็นเราแม่นเราถามอยู่ในเฮือนในครูสอน
อืม
มาแต่ออกมาแต่ตลาดยางไปสิแล้วถามอยู่
มันยังน้องดอดคือจ่อยแท้ฮะ
โอ้ย
บ่
ติดโลกนี่
คือง่อยคือเหี่ยวแท้เอาเว้า
อ้าวติดโลก
มันยังก็อิตาเลียใช่บ่
ไปแล้วบัดนี้
เดืออิตาเลีย
ยังโลกยังอัตเลีย
เว้าไปสุทิทั่วแดนมึงดูย่างก็ได้
แบคทีเรีย
แบคทีเรีย
ออสเตรเลียเหรอ
ไผถามจะครูถามตอบบ่ได้เพิ่นเป็นเด้เพิ่นจะตอบได้
ดีแล้วเว้าออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
อู้เนาะ
เพิ่นตอบได้ว่าเพราะเพิ่นหาบเด้ว่ะหาบมาให้ย่าเด้
เออ อืมบ่ยังนี่หากันนึ่งข้าวกินบ่นี่
หากันนึงเข้า
โอ้ยยังบ่ได้พากันกินข้าวกินน้ำเลย ใช้ช่วยนะแม่เบิ่งสิเบิ่งอันผู้ชายช่วยข้าวฮะ ช่วยแล้วแหละอ้าวโปข้าวเพิ่นข้าวอัดละ เอาลืมหนึ่งอันน่ะมหนึ่งเด้อไผใหม่เด้อ
มันว่า
มียังข้าวเบิดบ่หากันหนึ่ง
หมดแล้ว
นั่นข้าวเบิดแล้วบัด เฮ็ดได้บาดนี่
เดี๋ยวแล้วขายสมบูรณ์อยู่ว่า
ไว้
ไว้
โอ้ยย่าก็อยากขายตลาดบัดขายแท้บ่เนาะสมโอ
เดี๋ยว ขายให้ภายนอกให้ไปหมกหรือให้ไปนวลนะ
ไปเอาเมื่อเราได้เท่าไรมาว่ามา
เอาเมื่อแล้วแล้ว จำมัดเท่าใด
เนาะเสียเมื่อเป็นพี่เลี้ยงนี่
แต่ยังน้อยผู้ใดเห็นอยากไปหมดนะแต่ยังน้อยค่ะ
อืม
อืมเมื่อว่าสบ
ไปว่าสมโอ
เมื่อว่ามาอยู่ในแม่มกนี่ฮะ มาอยู่จัก จนลืมแม่ย่าแล้วนี่มะจนละหายน้ำลังโห
เมื่อหาแล้วบัดนี้แต่ว่าอันแบบคือพื้นนั่งอัน
เมื่อหาก็บ่ได้เสใส่แล้วเนาะสโบได้หนีโลด <laughs> เออ
ปิดทางเขาแล้ว
ป้องกันนี่แหละหายามมาป้องกันไว้แล้วว่า เอาอย่าไม่ยาวคืนเด้ซะ
หายคือได้ลงบันทึกสัญญาข้างในแล้วอ่ะ
เออ เว้าดีๆเด้เนาะสโม
โดย
ไปใส่ได้เบิดได้ซ้ำนี่นะ ตีแต่บ่จาเลยนี่
ขายให้ฝรั่งเนาะฝรั่งบ่เอาดอก
หัว
โอ้
บ่ดำ
ขายพลังเว้าไปแล
ขายฝรั่ง
เดี๋ยวดิ้
วว่ะ
อันนี้ขายให้ฝรั่งเอาอยู่นี่
หลังมันจริง
แฮงเว้าแฮงเหอะแน่นี่บ่อยากอาบน้ำบ่อยากอาบอยู่แต่ว่าบ่อยากเสร็จจากทู
โอ้ย
เจ้าเด้
ตัวเองนะโอ้ข่อยยังหามื้ออาบทั้งเกี่ยงอยู่
เออ
โอ้หามื้ออาบ
ว่าเจ้าของ
เพิ่น เพิ่นบัดดีเนาะหามื้ออาบเทื่อหนึ่ง
เออ เพิ่นน่ะหามื้ออาบอันเทื่อหนึงก็ยังเกลี้ยงอยู่เพิ่นน่ะงามอยู่
อืม
คันลูกหลานบ่อาบน้ำมื้อหนึงเนี่ยบ่เป็นตาเอา
เอา มาบ่เป็นตาเอาเลยช่
อืม มอมๆบ่
อืม
วยนาก็เฮ็ดมโยดมโยดไปโยบ่ได้เด้อแบบนั้น
โยเปลี่ยนแต่เสื้อใหม่เนาะ น้องดอดมันก็งามก็ใหม่แหละ เออ เห็นแล้วมื้ออันมื้อวานนี่พันดีอยู่บ่เมื่อคืนนี่
บ่พันหยัง
บ่พันยังมิดอิ่มซิม
มิดอิมซี
ตายสมโมได้ซะ
บริพันธ์
แม่นนอนลืมตื่นเนาะ แล้วแล้วซะ
เริ่มตื่นแล้วทางเฮาเว้านี่จะน้อยก็เห็นนกตีติ้งอยู่แต่ว่าบ่ลุก
อืม อืม
อืม
อากาศเย็นแน่บ่อยากลุก
เอา อืม มื้อนี้ก็มีอันน่ะของขวัญปีใหม่เด้อ
นี่ของขวัญปีใหม่แน่ไปได้ย่าบ่ได้เด้อ
โดย
ฮะ
สองคนได้
สองคน
เอาสองคนนี่แหละย่าก็อยากได้บ่ซะ
บ่อันนั้นเขาน้อยได้ซะ อยากได้อย่างแล้วเนาะ
ตาย
โอ้ บาดนี่
พอมีอายุมันยืนนี่เนาะ
อื
เอ๊ะ
ม ให้แต่หลานเป็นหยังย่าบ่ต้องเอา
เออบ่แล้วย่าก็อยากได้เนาะยามใดก็มีแต่หลานได้
เออ
ย่าก็น้อยใจเลยเนาะ
เออ
หลานก็ได้ บ่ยอกบ่ใหญ่ขอโท่ษขออภัย
แม่นบ เออบ่หยอกดานบ่
ได้ก็หลานได้โดยหลานได้ก็ช่องเขาน้อยได้แหละของขวัญก็ได้
อืม
กินอยากก็คือกันส่วนลายย่าแล้วบ่ได้โดย
กินนำกันเนาะ อา
ส่วนลายย่าแล้วบ่ได้กินเท่าหลาน
บ่
อืม
กินข้าวมันเถื่อก็คาบนึง
ซื้อจักโลแล้วข้าวน่ะ
ไม่หลายโลเติบแล้วเทื่อละ5 โล
อืม
เทื่อละ5 โลสองสามเทื่อ
อืมๆ
ซื้อ
สองสามเทื่อ
วันนี้จักสิเอาหยังแล้วไปขายว่ะ
ไปมาเอามา
มาน้อย
อ๋อบทครอบครัวเจ้าเฮยนี่เนาะ
มา นั่งพี่
บ่ชวนกับเขานั่นน่ะบ่
ไปมานั่งพี่ไปทางไหนอะนี่
เออ
โอ้
แล้
เนาะ
สิเว้นพุ่นแล้ว
วบาดนี้ย่านข่อยบ่บาดนี้
สิเว้นทั้งพุ่นแล้วเพิ่นบ่อยากผ่านเด้
เห็นอยู่บ่เฮ้ยเบิดอยู่บ่
อย่ามาอีกอย่ามาใกล้ๆกันเนี่ยเออ
ยามมา
ว่าเตียงดึงเด้อ
เออนางมงนั่นแหละ
กระเดิงงับได้เนาะ
นางมงเอาไปนวดได้สบัดนี้
พอดีถามยา
ผู้ไปนั่งผู้เจ้าไปสินั่งโต๊ะบาด
เออ นั่นแหละยังว่า
อ่าเต้น
ข่อยเป็นคุณนาย
เอาพูดจะนั่งพูด
มาดังๆกันแล้ว
โต๊ะบ่ปีนบ่โต๊ะปีนคือนี้ได้ช็อตอีกได้นี่
โอ้ยเนาะ เนาะ
เสร็จเลย
กระเดิงงับเด้อเด้อ
เมื่อนางมงเมื่อ
เบิดอยู่บ่เฮ้ย
แม่น้อยนางมงกระดูกมันได้อยู่
เบิดเบิดเบิด
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
ในสมองตอบคากันแค่เรานะพงเนี่ย
ได้ปีใหม่ ดีได้ได้อันของขวัญปีใหม่นี่
โดย
แม่นวลยังบ่ได้ได้ของขวัญปีใหม่ ได้เฮ้ย โอเคบ่
อืม
สิหน่อยสิได้ก็เป็นน้ำมกน้ำใจทางเพิ่นได้ล่ะเด้อ
โดย
เป็นของขวัญไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งจกกระเป๋าก่อนเด้อที่อยู่ทางใดบาด
เอากูจะได้เงินสองคนมานั่งนี่
อืม
ย่าบ่ได้บ่ดังเอานั่งนั่งนี่
ไปหนังแล้ว
ไปหาเด็ก
เนาะ
อุ้ยบักกระดูกดำเอ้ยอันนี้
เป็นเงินจำนวน 400,000เนาะพี่น้องเอ้ยนี่
อันนี้ใครจับย่าจับก็ได้นี่โอ้ยยายสม
โอ้
400,000 กีบ
โอ
เอาให้ย่านี่ 100,000นี่ได้เลยเด้อย่านะเด้อ
เออให้ย่าโอ้ ขอบใจขอบใจโดยโดย
น้องรถอัน สมโอนี่
ใจ
อันนี้นะเอา
นี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ของขวัญปีใหม่
เด้ยนะ
เป็นอะไรดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ดีใจ
เอาไปซื้อยังบาทเงินคนละแสนนี่
ซื้อข้าวคนละโล
เขา
หืม
สื่อเขา
โอ้กว่าแล้วคนละโลสับหมก
เอาแบบเรือหันก็เอาไว้ซื้อกินเด้
โลละ 15เนาะ
ขนมแล้ว
ขนม
เออขนมไทย
สี่คนก็4 โลได้ติ
เด้อ
โอ้
อืม
เจ้า
ได้หลายเติบเลยมึงเด้อแสนหนึ่งนี่เนาะ ได้จังโลกูเคยซื้อ
ใส่ก็ออกคนละ2 โล
ห้าเบิ่งเด้อ
โลเท่าไรเดี๋ยวนี้
5 โลก็70ปลายพันเลยโลหนึ่งคันข้าวงามก็14,000
อ
ไปืสิออกสื่อก่อนออกเด้อ
ม โล14
โลสี่
เอาออกคนละ2โลนั่นน่ะ
ได้ผู้ละ 2 โลเนาะ
30,000นะตีเพื่อเด้อเออ
ผู้ละ2โลซะ
8 โลได้เด้ฮะ
เหลือหันก็เก็บไปใช้เนาะ
แม่น
เอาจากใดอวยพรอวยไส้ให้ทางแม่ยายพังไทยเด้อล่ะเด้อ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณที่แม่ยายช่วยลูกช่วยหลานมาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อให้แม่ยายมีอายุมั่นขวัญยืนเด้อกับแม่นวลสาธุ
ปีใหม่เนาะให้มันมีอายุมันขวัญยืน
ก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆมาทำมาสู้ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อแม่ยายที่ช่วยลูกช่วยหลานมาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อก็คือแม่นวลคือกันที่มาเป็นสะพานบุญให้ลูกหลานก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อสาธุ
แล้วก็ปีใหม่เนาะขออาศัยอวยพรให้แม่ตู้ให้ยายเนาะมีสุขภาพเข้มแข็ง ให้อายุมั่นขวัญยืนให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานแม่นวลแม่มุก ยังวะ
แม่ไร
แม่ไร
แม่วะ
ก็ขอให้บุญค้ำบุญชูเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ให้ร่ำให้รวยเด้อ
สาธุ
นวลคือกัน
โถ
สมพรปากเด้อ
ไปเอาน้อย
อ่ะจัดไปผู้บ่าวใหญ่เฮา
ของพรปีใหม่
ปีใหม่สุขภาพแข็งแรงเด้อแม่ตู้
สุขภาพแข็งเด้อแม่ตู้เด้อ อยู่ดีมีแรง
อืม
อายุ
อายุมั่นขวัญยืน
เลยอืม
คือแม่มุก
ขอให้พ้นไซ
สาธุ
เจ้า
ไป
สาธุเนาะ
เออเพิ่นนี่
จากใดก็ไว้พรไว้ใส่ให้ทางแม่ใจดีเนาะที่เพิ่นมีน้ำมกน้ำใจ
คำเว้าคำจานี่ เออ
มาให้เงินของขวัญทางน้องสมโอเนาะครอบครัวเพิ่นแหละพี่น้อยคนละ 100,000 กีบเนาะ
โดย
ก็แล้วแต่เพิ่นสิจัดการมันได้ซื้อข้าวบ่หรือสิซื้อแนวอื่นก็แล้วแต่เนาะ
โดย
โดย
เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆน้ำมกน้ำใจของเพิ่นแหละพี่น้อยจังใดก็อวยพรอวยใส่ ให้ทั้งแม่เนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงหั้นแหละเนาะเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน
เป็นโพนใส่ให้ลูกให้หลาน
ตลอดปีตลอดไปเนาะอายุมั่นขวัญยืนสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะดีใจนำเด้อชมโบเด้อ
โดยสนุกก็ดีใจ
โซ่หล่นทับเบิดเฮือนเลยเนาะ
ดีใจนำ <laughs> เอาให้เพิ่นหนึงก็ยังเพิ่นหนึงเพิ่นก็ว่าก็เลยว่าให้เบิดเลยซะเพิ่นว่า
อืม เลย
เนาะน้ำใจเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ ก็ยังดีแล้วเอื้อยยังบ่ได้มีได้ปีนี่ มีแต่จกออกจกออกบ่มีข้าวกิน
<laughs> โอ้จกถุงแด้เฮาเนาะ ถ้าได้ปีใหม่ก็ดีแด้เฮงแล้วอะปีนี้
เออ อืม
<laughs> เออเอาจังใดทั้งเฮา
แม่
เอาจังใดทางแม่นวลกับป้าเด้อสวัสดีเด้ออยู่ดีมีแฮงเช่นกันสีบายด
โดยเอาสบายด โดย
สบายด
ีพ่อพี่น้องเอ้ย
ทางปลอดภัยเด้อแม่นวลกับ
ี
โด
เดินทางปลอดภัยเด้อแม่
แม่มุกกับแม่ไล
ย
นวลแม่มุกแม่ไล
โด
โดย
โดยให้โชคมัน
ยเอา